ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมคนเดิมเนาะกับช่อง
ครับผม
I has noob สองพันเก้า ทุกคน วันนี้ผมมาเออ
ครับผม
มา บอกสิ่งที่ผม อยากเล่นนะผมก็เล่นแบบ
ครับ
เล่น เล่นตามภาษาผมจะทำอะไรก็ทำ
ครับ
นั่นแหละทุกคนผมช่วงนี้ผมเปิดไมค์บ่อยมากนะ เพราะผมรู้จักไมค์แล้วผมก็เลย จะ
โอเคครับผม
ก็เลยผมก็เลยรู้จัก การเปิดไมค์แล้วผมก็เลยสามารถคุยกับคนได้แล้ว
อ๋อก็ยังตกอยู่เหมือนเดิมครับผม
ผมก็แค่มาดูผมของผมว่ามันดีขนาดไหนส่วนผมก็ใหญ่เหมือนเดิมนะทุกคน
ครับ
นะทุกคน ดีมากๆนะเกมนี้
Another cloud, another show, another to be you I'm not.
สนับสนุ นเกมนี้เยอะนะ กับโฟเคนด้วย
It's the right take the aim.
แม้ผมก็ไม่ค่อย ชอบก็ตา ม
I want them the
มีข้อมีคำถามอะไรก็ถามในคอมเมนต์ได้นะทุกคน ทำไมไม่มีใครไม่มีใครชอบดูผมเลยอ่ะ
Another cloud, another show,
มันถึงไม่ติดตามผมเลยผม
another to be
สาทำ คลิปดีๆให้เนี่ย
I'm not. It's spotlight, the take the aim.
เพื่อเขาก็ทำคลิป ดีๆให้ทุกคนแหละแต่คนเขา
I was on the cafe made of light.
ไม่กดกัน
Another app, another show, it is and limbo.
ก็ต้องเข้าใจนะว่า คนเราก็ต้องการทำหากินเหมือนกัน
With your what there is in it.
ผมกำลังมาเก็บมะม่วงไป
It's okay.
ไอ้นี่ผมโคโคนัท
But some days can't drink the mother have is about thing.
เออคนผมรู้ผมผมทำซีรีส์
เออ
Melon Man ในเกม Melon Sandbox นะผมผมจะทำเดี๋ยวตัวอย่างวันนี้แหละ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะทำคลิปไม่กี่นาทีอะ แค่มาขายของเฉย แล้วก็ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเพราะคนไม่มีใครมาคอมเมนต์คนบอกให้คอมเมนต์ก็ไม่ให้คอมเมนต์เนาะ ทำไมพวกคุณถึงไม่คอมเมนต์ผมเลย
Another class, another shirt, another to be you, I'm not.
ถามหน่อย ตอนนี้ผมไม่เข้าใจ ตอนเนี้ย
It's not the light that take the aim.
ไม่เข้าใจต่อไปละ
I was on the carpet made of light. Another app, another show, in the disassemble.
นี่ แอปเปิลติดแลมโบ
Within this, the sky kid, the matters have what they are
นี่มีอะไรขายไหม
Oh, what's um,
นี่ไม่ขายพอดี ไม่เอา ไม่มีอะไรดีๆขายเลย
I am.
คลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนเพราะผมอ่ะวันนี้ผมไม่มีอะไรทำแล้วทุกคนบ๊ายบาย
What's